สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาในเรื่องของการตรวจงานของนักศึกษานะครับ นักศึกษาที่ส่งงานมาให้เรานะครับ ทั้งทาง Line แล้วก็ทาง Facebook นะครับ อันดับแรกเราจะไปดูทาง Line ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแอปพลิเคชัน Line ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เข้าไปนะครับใน แชทที่นักศึกษาส่งงานมาให้เรานะครับ ก็กดเข้าไปที่รูปภาพที่นักศึกษาส่งงานมาให้เราเลยนะครับ ครับผมก็ เป็นตัวอย่างนะครับ วิชาทักษะการขยายอาชีพมีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ 5 ข้อ คราวนี้เราจะมาตรวจงานนักศึกษาโดยการที่จิ้มไปที่ทางล่างขวานะครับ ล่างขวาที่เป็นรูปดินสอแล้วก็มีสีหลายๆสีนะครับ กดจิ้มเข้าไป นะครับ คราวนี้ให้สังเกตทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีปุ่มที่ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ อันนี้ก็เป็นขนาดของสีนะครับ ที่เราจะ ใส่เข้าไปนะครับ ก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ ให้มันเล็กลงนะครับ คราวนี้ด้านล่างซ้ายนะครับ ก็จะเป็นสีหลายๆสีตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ คราวนี้ให้เราเลือกไปที่สีแดงนะครับ จิ้มที่สีแดง1ครั้งนะครับ แล้วก็จิ้มตัวกากบาทออกไปนะครับ เราก็จะเห็นสีแดงปรากฏทางซ้ายมือด้านล่างของเรานะครับ คราวนี้ถ้าเป็นวิธีการที่แบบง่ายที่สุดเลยนะครับ เราก็ ใช้ นิ้วเนี่ยครับตรวจไปได้เลยนะครับ ตรวจกาถูกไปข้อที่1ถูกนะครับ ข้อที่2ถูกนะครับ ข้อที่3ถูก ข้อที่4ถูก ข้อที่5ถูกนะครับ อันนี้ก็ กดถูกเข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะเขียน5คะแนนนะครับ 5คะแนน นะครับ โอเค นะครับ วงไว้ด้วย นะครับ 5คะแนน แล้วก็ เซ็นชื่อครูก็ได้นะครับ เซ็นชื่อครู โอเคนะครับ เซ็นชื่อครู หรือว่าจะใส่วันที่เข้าไปนะครับ ก็เพิ่มแล้วแต่ครูจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น นะครับ คราวนี้กดส่งไปได้เลยนะครับ ส่งกลับไปให้นักศึกษา ปั๊บ โอเคนะครับ นักศึกษาก็จะเห็นแล้วว่าเขาได้5คะแนนครูได้ตรวจแล้วนะครับ คราวนี้มาอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับ ครูบางท่านนะครับ บางคนก็คิดว่า เราไม่ถนัดในการใช้นิ้วในการตรวจนะครับ ก็เข้าวิธีที่2นะครับ ก็กดเข้าไปที่รูปภาพของนักศึกษางานที่นักศึกษาส่งนะครับ แล้วก็ไปที่ดินสอสี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางล่างขวากดเข้าไปนะครับ คราวนี้ก็ นะครับ ก็จะมีมาเหมือนเดิมนะครับ มีมาเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้กดเสร็จสิ้นนะครับ วิธีแรกกดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับเราไม่ต้องไปทำนะครับคราวนี้เรามาสังเกตวิธีที่2นะครับเมื่อเรากดเสร็จสิ้นเสร็จแล้วนะครับทางบนขวาก็จะขึ้นนะครับเป็นเมนูให้เรานะครับเป็นรูปหลายๆรูปนะครับคราวนี้ให้เรามาเลือกที่ อันที่2นะครับสติกเกอร์อันที่2กดเข้าไปนะครับคราวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ให้เราเลือกนะครับเราก็เลื่อนมาทางขวานะครับที่เป็นรูป สัญลักษณ์เป็นรูปตัวโน้ต นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับคราวนี้ ก็มาดูเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายถูกสีเขียวเครื่องหมายผิดสีเขียวหรือว่าผิดกากบาทสีแดงนะครับเราก็ใส่ถ้าถูกก็ใส่ สีเขียวเข้าไปนะครับว่าข้อนี้ถูกแล้วก็เลื่อนจิ้มค้างแล้วเลื่อนลงมาข้อ1ถูกนะครับคราวนี้ข้อที่2ไปที่สติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับ ข้อ2ถ้าผิดนะครับกากบาทแดง ข้อ2ผิดนะครับ ให้มันเรียงแถวกันสวยๆหน่อยนะครับแล้วก็มาจิ้มที่สติกเกอร์อันที่2เหมือนเดิมนะครับข้อที่3นะครับถูก ก็เลื่อนลงมาถูกนะครับ แล้วก็จิ้มสติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้อที่4ก็ถูกนะครับถูกนะครับ โอเคข้อที่3ถูกนะครับข้อที่4ถูกแล้วก็จิ้มไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หาสติกเกอร์ข้อที่5ก็ถูกนะครับสติกเกอร์มันเลื่อนเล็กน้อยนะครับโอเค คราวนี้ ได้ทั้งหมดนะครับ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อได้4ข้อ4คะแนนก็ อันที่2นะครับสติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับเลื่อนลงมาข้างล่าง นะครับมันจะมีตัวเลขอยู่นะครับก็ไปใส่เลข4นะครับได้4คะแนนก็4มาไว้ข้างบน ได้4คะแนน นะครับ แล้วก็ ครูจะเพิ่มเซ็นชื่อหรือว่า เพิ่มสติกเกอร์อีกก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดแต่ว่าการใส่สติกเกอร์มันอาจจะช้าหน่อยนะครับก็ใส่สติกเกอร์เข้าไปนะครับก็เลื่อนนะครับไปทางซ้าย นะครับไปที่รูปมือนะครับ ก็เราก็เพิ่มยกนิ้วโป้งให้นักศึกษานะครับ เยี่ยมมากนะครับทำได้เยี่ยม ไว้ทางล่างขวา นะครับโอเคเยี่ยมมากนะครับ แต่ผิดข้อหนึ่งนะครับคราวนี้ก็กดส่งทางด้านล่างขวานะครับส่งเป็นนักศึกษา โอเควิธีที่2ก็อาจจะ สวย เล็กสวยหน่อยนึงนะครับแต่ว่ามันจะช้านะครับแต่วิธีแรกก็คือ รวดเร็วแต่ว่า อยู่ที่ลายมือของครูด้วยนะครับถ้า ครูต้องตั้งใจหน่อยนึงนะครับแรกๆอาจจะกระตุกกระตักนิดนึงนะครับหลังๆก็อาจจะทำสวยขึ้นมานะครับคราวนี้เป็นวิธีของ Line นะครับคราวนี้ เรามาในเรื่องของวิธีของ Facebook นะครับก็ใน Facebook Messenger นะครับในกลุ่มนะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับ ก็ กดไปที่งานของนักศึกษา นะครับไปที่แก้ไข นะครับก็คราวนี้ก็จะมี เมนูเนี่ยครับจะคล้ายๆกับ Line นะครับก็จะมีเส้นมีสติกเกอร์มีข้อความเหมือนกันนะครับส่วนครูจะใส่วันที่เป็นข้อความก็ได้นะครับพิมพ์เข้าไปนะครับแต่มันอาจจะช้าหน่อยนะครับวิธีที่ผมแนะนำวิธีที่รวดเร็วที่สุดเลยก็คือเป็นเส้นนะครับใช้นิ้ว ติ๊กถูกติ๊กขีดถูกขีดถูกเอาแล้วก็เซ็นชื่อนะครับคราวนี้เรามาเลือกอันข้างบนสุดเลยนะครับ เป็นเส้นแล้วก็ข้างล่างมันจะปรากฏสีให้เรานะครับเลือกสีแดงเหมือนเดิมนะครับข้อ1ถูกข้อ2ถูกข้อ3ถูกข้อ4ถูกข้อ5ถูกได้5คะแนนข้างบนนะครับ โอเคนะครับ5คะแนนแล้วก็วง5คะแนนนี่นะ โอเคนะครับแล้วก็ อาจจะเซ็นชื่อครูหรือไม่เซ็นก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับก็เซ็นชื่อครูเข้าไปนะครับ นะครับแล้วก็กดส่ง โอเคนักศึกษาก็จะได้เห็นว่าใบงานของนักศึกษาเนี่ยได้กี่คะแนน นะครับอันนี้คือวิธี เบื้องต้นนะครับที่ง่ายๆนะครับให้ครู ส่งให้นักศึกษาสำหรับจริงๆแล้วนักศึกษาบางคนเนี่ยครับเขาทำงานมาส่งเขาก็อยากรู้คะแนนเลยว่าเขาได้กี่คะแนนนะครับ แล้วก็ส่วนงานที่ครูให้นักศึกษาเขียนใส่กระดาษ A4 หรือว่าสมุดนะครับก็ทำเก็บสะสมไว้ในช่วงออนไลน์นี้นะครับแล้วก็ไว้เราค่อยนัดนักศึกษามาส่งแล้วก็ตรวจในสมุดอีกครั้งหนึ่ง นะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมกันครับผมสวัสดีครับ